ครับผมพี่น้องมื้อนี้ผมสิพามา อ่าเบิ่งชีวิตวัยรุ่นครับผมเพิ่นใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเนาะครับเนาะ เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาเลี้ยงทุกอย่างเลยครับผม อ่าทิ้ง เงินเดือนเป็นแสนๆครับผม อ่ามาใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผมวัยรุ่นนะครับเนาะ เพิ่นว่ามาอยู่บ้านนี่สบายใจดีครับผมไป เอาละครับผมเฮากับเขามาแล้วครับผมโอ้สงสัยอยู่แต่พอเพิ่นบ่เฮ้ยยะ วัยรุ่นใช้ชีวิตโอ้จักบอยเนาะเก่งเอ้ย ปัดโตปัดโต สุดยอดแท้ เอาเก่งให้บ่ให้บ่ ไว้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  สวัสดีครับผม ให้บ่ เธอไม่ประกันบ่ เอามามาบางแก้วบ่นี่ โอ้ย หมดเลยเป็นกัด วานปลา โอ้มาเห็ดมาสั่งบางไดเนาะ ได้พ่อปียังนี่เก่ง ของปีใหม่ ปลาครับพี่น้อง เต็มสาเลยตัวนี้ตัวนี้ปลาหยังนี่ ปลาหมอเทศใบโพธิ์บ่ ใบโพธิ์สมจุมพรครับตัวใหญ่เลยไก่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 แล้วออกแล้วบ่นี่ โอ้ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมนี่แหละครับผมชีวิตที่ ผู้ใดก็ฝันหาเนาะครับเนาะสมัยทุกมื้อนี่ บ่จำเป็นต้องไปอยู่ในเมืองในนาครับผม เพราะว่า ทุกมื้อนี่ พี่น้องเพิ่นพากัน อยากมาใช้ชีวิตอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาไปสิแหละครับผม มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดครับผม แล้วก็ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บนำ สูดอากาศธรรมชาติครับผมอ่าตัวนี้เป็นปลาหมอเทศกับใบโพธิ์ครับผม ของชุมพรอืม ไอ้เป็ดคือบ่ห้องเนาะเป็ดนี่เนาะ เป็ดไข่เนี่ยบ่เก่ง อืมมาเยี่ยมสวนหนองทรายครับผม เป็ดจักโตแล้วตอนนี้ เป็ดเก้าสิบโต เดี๋ยวไปสอบถามเหมือนครับผมว่าเออว่าบ่อนั่นบ่อนี่ โอ้ เฮียนหน่อยครับ เฮ้ยเฮียนหน่อยหลังนี้ งบประมาณหลายปานใดเนาะ เสียเก่ง สี่หมื่นกว่าครับโอ้โห นี่แหละครับผม ชีวิตที่พอเพียง ไหบ่อใดที่ว่าสูบขึ้นไป
บ่นี่
ปลาปลาปลานิ่นบ่ โอ้บรรยากาศเนาะจักไรจักไรเนื้อที่จักไรนี่
เฉพาะสากับประมาณสองสามไร่
โอ้ ตัวนี้เอาสามไร่พอดีเลยเนาะตัวนี้เรียบบ่อนี่เอาขึ้นไปจักกิโลว่าหัน
ตัวนี้ได้ประมาณ ห้าหกร้อยโล
ห้าร้อยโลโอ้
ปลาหมอ
สุดยอดเลยครับพี่น้องปลาหมอ บ่ได้เอาขากล่องมานี่ก็มันสิสั่นๆในเด้อพี่น้องเอ้ย ทนตาลายเอาในเด้อ <laughs> บรรยากาศโอ้ย เสียเก่งเสียเก่งเลยนี่ มาอยู่แบบ มีความสุขม่วนบ่ม่วนบ่กับชีวิตอยู่ โรงงานบริษัท
มันอยู่จั่งซี้มันบ่วุ่นวายไหมครับ
สบายใจดีเนาะ
ครับ
โอ้ พอทางออกแล้วมั้ย
ครับ
สุดยอดแล้วให้เป็ดเฮาเป็นจังได
นี่ปล่อยมันลงเล่น
อืมมีแต่เป็ดหนุ่มเลยตัวนี้เป็ดสาวเลยตัวนี้ อันนี้ต้นนี้ต้นต้นนี้ต้นหยังนี่ อ้อยบ่
ครับต้นอ้อยแต่เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นป่าอ้อยไหมครับ
อ๋อ
พอขุดแล้วบัดนี้ซุมหน่อมันเก่าเก่ามันก็เกิด
บัดยามนั้นเด้เป็ดมันขึ้นไปไข่จังได
พู้นเด้ห้องอาหารห้องไก่ก็อยู่พู้น
อ๋อโอ้ของไข่ไปไปไปพาไปเบิ่งหน่อย ไปไปอยู่กรุงเทพจักปีว่าหั่นนี่
แปดเก้าปี
เก้าปีโอ้ยถิ่มเงินแสนมาอยู่ทุ่งนาครับผม ใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันม่วนกว่ากันเนาะ
ครับ
อืม
มันไข่ ตัวนี้มันไข่หลัง
มันขึ้นมาเองกันนั่นวะ โอ้ไข่ใหญ่ตัวนี้
พอเพิ่นเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้โห ขี่เป็ดกับยามมันแห้งก็เอาไปได้เลยเนาะ
แม่นครับเอา
สุดยอดแล้วเก็บไปแล้วรอบนึงนะครับตัวนั้นเด้บ่ปลาหยังอ่ะ
ตัวนี้นี่แหละเขาสิเอาปลามาส่งมื้อนี้แหละตอนบ่ายๆ
ปลาปลาหยังปลาหยัง
ปลาดุกครับ
โอ้
สั่งเขามาหมื่นโต
อ่าที่ที่ว่าสุดก้อนใหญ่แล้วบ่ปลาดุก
ขึ้นไปเบิดแล้วนี่ซานี่
เอาขึ้นไปแล้วบ่ข
ครับ
ึ้นไปตรงไหน
ขึ้นไปเหลืออยู่นั่นเหลือเหลือแต่ในกระชังสามันนั่นแหละ
อ๋อ โอ้ นี่เป็ดเพิ่นครับผม ปล่อยให้มาอยู่ ในสาเลย มี ห้อง
นี่ก็ยามคืนก็เปิดมา
อ๋อแฮมคืนให้เขาไปไข่อยู่พุ่น
ครับ
ตัวนี้ให้มันย่างเล่น
ครับ เพราะว่า มันจั่งสิบ่เปื้อนนะ
ไปได้แบบมาให้ใส่
เบิ่งนำ YouTube นำหยังนี่แหละครับ
อ๋อนี่ครับผมแบบ ตัวนี้เป็นห้องนอนเพิ่น ห้องนอนเป็ด โอ้มองใครก็เอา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 หล่อรถเนาะ โอ้ นี่แหละครับผมเป็นอาจารย์ได้เลยตัวนี้มา ยุงเทพศึกษาจนเป็นรูปเป็นร่างโอ้ เนื้อที่สี่ไร่กว่าบ่
เฉพาะหม้องที่เฮ็ดขุดสระนี่มันก็ประมาณสามไร่
อ๋อ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว ชีวิตที่หาไม่เจอ ความสุข บ้านนาเราครับผมโอ้ ว่าแต่มันผลิตอัน ว่าแต่เฮามีทุนว่ามันผลิตนี่ก็บ่เหลือเนาะ ขายออกหมดทุกอย่าง ครับผมพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวพี่ก็สิ ปลูกปลาไว้ก่อนคือกันแหละ ปล่อยเห็ดปล่อยเห็ดได้บ่
สิเฮ็ดอยู่เมียเมียให้เฮ็ดอยู่ผมบ่ทันเฮ็ด
เป็ดมีแต่งามๆเลย
โคนก็กำลังเอามาลง
เป็ดสไลเดอร์ เลี้ยงเป็ดแบบสไลเดอร์ครับผมมือหนึ่งไข่จักหน่วย
ตอนนี้มันมันพักขนไข่มันน้อยลงแหม
อืม
ได้อยู่ประมาณเกือบสองแผงนี่ล่ะครับ
สองแผงก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ครับ
พอได้ปนอยู่
ครับ
อันนี้เอาขึ้นไป
เหลือแค่ในในกระชังนั่น
เอาไว้กินบ่
บ่ผมว่าจะเอาไปขายนี่แหละมื้อแลง
หลายอยู่บ่นั่น
ประมาณสามสิบสี่สิบโลได้
อ๋อ
ที่เหลืออยู่นี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกน่ะ
ปลาดุกเลี้ยงเรา
บิ๊กอุ้ยเฮานี่ครับผมพี่น้องบรรยากาศของอ่า <coughs> วัยรุ่นเฮาครับผมวัยรุ่นสร้างตัว สุดยอด ลูกหนึ่งเมียสองโอ้ยบ่แม่น <laughs> แซวเพิ่นเล่นครับผมบรรยากาศครับผมเออ น้องนุ่งออกมาอยู่ ใช้ชีวิตครับผมอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนา เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วครับผมโอ้ ตัวนี้ลงลงลงหลายปานใดเก่ง หมื่นโต
สิ้นเดือนนี้
โอ้ใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
นิ้ว
อืม สีนิ้วกลัวแล้วมันปะ
ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะ ตอนนี้ให้ให้เกล็ดมันแข็ง
ไอไอเขามารับมาให้เขาไปโลจักบาทว่าหัน
มันอยู่ที่คน มา <coughs> เอาไก่เอาไก่ไหม
บ่ฮอ
กัน
ร้อยยี่ ฮอดบ่
หมายถึงกิโลบ่ครับ
กิโลกิโล
บางบางเจ้าก็เอาห้าสิบหกสิบบางเจ้าก็ร้อยโล
อ๋อ กันถ้าใกล้ๆก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
ถ้าไกลก็อีกราคาหนึ่งโอ้บรรยากาศครับผมเมืองปลาเต็มสาเลย หมื่นโตครับผมหมื่นโตเฉลี่ยไปดีกับประมาณ ซ้ำกันกับสาผลติเนาะ ห้าหกร้อยโล เฉลี่ยที่ครับผมขั้นต่ำนี่เพิ่นส่งไปกันร้อยยี่
คันคันบ่แตกไซส์สิรู้ไอ้น้ำหนักปลาสิได้อยู่ประมาณตันกว่า
ร้อย ตันกลัวโอ้
ที่คิดคิดไว้สานี่น่าจะตันกว่า
สุดยอดบรรยากาศครับผม กระท่อมเพิ่นก็เฮ็ดหมดเกือบสี่หมื่นว่าซั่นสุดยอดแล้ว อือนี่แหละครับผม ความสุขเล็กๆน้อยๆได้อยู่กับกิจการเจ้าของบ่วุ่นวายเนาะสิเก่งเนาะเออเอาครับพี่น้อง ไทยรอบๆบรรยากาศให้เบิ่ง เพื่ออยากมาศึกษาดูงานช่วงนี้เยอะแยะบ่ต้องมาดีที่สุดครับผม ไอ้โทรสอบถามกันได้ครับผม โควงโควิดมันหลายโผดทุกมือเลย <laughs> แม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่ามันไกลพันหลายโผดครับผมแต่ว่าก็ป้องกันกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้เอาขึ้นไปแล้วหันหาหกร้อยโลเป็นปลาหมอเหือนตอนนี้ตัวนี้ยังบ่อนอยู่ยังลงเรือบ่
เอาขึ้นมาเบิด
ปลาดุกกันบ่
เอาน่าจะเหลือบ่หลาย
อืมนี่ครับผมอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม สุดยอดครับไข่เป็ดกับมือละสองแผงกว่า ตัวนั้นผู้ได้แม่บ่
แม่นครับ
สุดยอดได้พอไปใส่
พอพอไปเฮ็ดงาน
อืม โอเคครับผมพี่น้องจะได้กะพอกันครับผม เบิ่งเบิ่งปลาปลาบอน โอ้ ไหสาใดสาใด เอาเอาเอาวานหัวหันวานหัวหัน
ไปเลยขึ้นรถเลย
มาพันในหัวของดีเนาะ
แมนแมนหัวของเห็นคนยางเขาบ่ได้เลยมันหาย
บางแก้ว ถ้าอยู่ไกลอย่าของมาแพงแล้วเนาะ
เป็นหยังดอกเจ้าของ
แต่ว่าม้าม้าที่ผูกอยู่ในบ้านเขาวัดแบบสิแหละพันเดียวกันนี่มันหาย
มันบางเกี่ยวมันหาย
พันแถเล่นบ่
นี่มันนี่บางแก้วแท้
อืม
แต่ว่าหางมันขาด ถูกโสมมาใส่ แต่นี่ลูกมันผสม
ดีมันผสมเนาะ
พอพอมันเป็นไอ้โคเดินนะครับ มันเลยใหญ่
อืมตัวนี้ตัวนี้หมอเทศกันบ่
ครับ
โอ้เล่นแต่หมอเทศเลยครับผม กำไรก็ไอ้ก็พอได้ค่าหัวหันดอกเนาะ เขาทายดอกเนาะ
คัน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 บ่แตกใส่
ถ้าบ่แตกใส่นี่โอเคเลยครับอาจารย์
บ่แตกใส่ก็หลายหมื่นอยู่ครับกำไร
ตัวนี้สวนอ่าน้องเก่งก็อยู่ บ้านตะเคียนหมู่เก่าครับผมอยู่กลางทุ่งนา ติดแถวหน้าผมนั่นแหละพอดีขี่ผ่านมาก็เลยเห็นก็เลยคุยกันไว้ว่าสิแวะเข้ามาเบิ่งมีโอกาสก็เลยได้มาเบิ่งครับ โอ้ น้ำนี่ก็เอาขึ้นมาหด ต้นไม้สูบใส่เขางามคักเดะเนาะ
แม่นนี่เบิ่งเขาอานนท์
เออ
สูบสูบใส่ให้หมอ
<laughs>
งามคักแล้ว
เออเอาเอาเอา มีคอกเป็ดมีปลาสมบูรณ์แบบครับผมตรงนี้บ่ต้องเอาหยังมากหรอกชีวิต
อันนี้กล้วย
สบายแล้ว
ตัวนี้กล้วยหยังนำเนี่ยกล้วยไข่บ่
ไทยกล้วยหอมทอง
อืม
ไทยซื้อที่แต่บ้านเราก็ได้
ให้พี่สมไปใส่
ไปทำงานแล้ว
โอ้ โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นี่ หมดหลายปานใดสิเก่ง
ประมาณสามหมื่นครับ
สามหมื่นเป็นชุดเลยบาดาลจอพร้อมรวมบาดาลบ่
รวมครับ
อื้อหือ รวมบาดาลพร้อมครับผมสามหมื่นกว่าถือว่าโอเคอยู่ครับผมสามแผ่น สุดยอดแล้วครับผมบรรยากาศโอ้ thank you หลายๆมื้อนี้ได้มาเบิ่งงานน้องเก่งครับผมเอา จังไดก็เบิ่งเอาแล้วก็ตามแบบตามหยังก็อยากเฮ็ดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิตอบกลับให้ เป็นระบบน้ำหยดตัวนี้
แม่นครับ
ปลูกไอ้
ตอนแรกปลูกปลูกไอ้ปลูกแป้ง
อืม เอาครับพี่น้อง ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นแรงกำลังใจครับผม ในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม โชคดีปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านครับผม ห่างไกลโควิดด้วยครับเด้อ อืม